สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันศุกร์ที่ห้าเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าผลดีของการออกกำลังกายคือได้ยินคนนินทาในเศรษฐาว่าห่วยมาก เนื้อหาใจความคุณสุทินเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณสุทินบอกว่าโกเล้งเนี่ยได้เขียนเอาไว้ใน หนังสือกำลังภายใน เรื่องหนึ่ง ว่า กระบี่ไร้สำนักเมื่อวิทยายุทธถึงขั้นแม้แต่กิ่งไม้ก็ใช้แทนกระบี่ที่คมกริบได้ เขียนเอาไว้อย่างนี้แหละครับ คุณสุทินบอกว่าคอลัมน์ทวนกระแสข่าวเนี่ย คนที่เขียน ก็คือผมเนี่ย ผมไม่ได้เรียนวารสารศาสตร์มาจากที่ไหนนะครับ การเขียนข่าวการเขียนบทความส่วนใหญ่จึงมาจากประสบการณ์ที่ออกไปสัมผัสกับชาวบ้านธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้นพอได้ยินเสียงคนนินทารัฐบาลในเศรษฐาทวีสินโดยบังเอิญเนี่ย จึงเปรียบเสมือนกับกิ่งไม้ของกระบี่ไร้สำนักที่หยิบมาเขียนเป็นบทความให้ท่านได้ฟังได้อ่านกันวันนี้ คุณสุทินเริ่มต้นอย่างนี้ครับเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อ ปลายเดือนมีนาคม ผมเดินทางจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มาพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านประชานิเวศสามจังหวัดนนทบุรีเพื่อรอฟังคำตัดสินของศาลอาญารัชดาวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมประชานิเวศสามเป็นหมู่บ้านการเคหะน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีบ้านมีทาวน์เฮาส์มีคอนโดมิเนียมแล้วก็บ้านเดี่ยวอยู่รวมกันแล้วเนี่ย สามพัน กว่ายูนิตด้วยกัน ประชานิเวศสามเนี่ยเป็นฐานเสียงใหญ่ของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทย พูดง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยไทยรักไทยต่อมาก็เปลี่ยนเป็นพรรคพลังประชาชนแล้วก็สุดท้ายเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคในเครือข่ายของทักษิณชนะการเลือกตั้งในเขตนี้มาโดยตลอด ในห้วงเวลาที่แดงทั้งแผ่นดินเคลื่อนไหวเรียกร้องให้นายใหญ่ได้กลับบ้าน และยุคเสื้อแดงต่อต้านรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงขั้นเผาบ้านเผาเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะครับ ประชานิเวศสามเนี่ยถือเป็นฐานที่มั่นใหญ่ของเสื้อแดง ผมซึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นสลิ่มเสื้อเหลืองกลายเป็นแกะดำในหมู่บ้านนี้ไปเลยนะครับก็เลยพานคิดไปว่าประชานิเวศสามที่เราอาศัยมานานสี่สิบกว่าปีเนี่ยเป็นหมู่บ้านเพื่อไทยที่คนส่วนใหญ่เขารักทักษิณกันผมคิดอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ศาลตัดสินยกฟ้องพันธมิตรที่ประท้วงระบอบทักษิณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถูกฟ้องดำเนินคดีมานานกว่า สามสิบ ปีจนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้แหละครับผู้พิพากษาศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษาตอนหนึ่ง ว่าการชุมนุมของพันธมิตร มีสิทธิและหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ประท้วงขัดขวางรัฐบาลทุจริตคอร์รัปชัน รัฐบาลไม่มีธรรมาภิบาล และตอนหนึ่งเนี่ยศาลท่านได้อ่านคำพิพากษาบอกว่าการประท้วงของพันธมิตรไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ตนเองแต่ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับศาลก็ยกฟ้องจำเลยในคดีประท้วงชุมนุมปิดสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิทุกข้อหาทั้งหมด หกสิบเจ็ด คนด้วยกัน เมื่อศาลตัดสินให้พ้นมลทินจากข้อหาผู้ก่อการร้าย ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรซ่องสุมกันเกินสิบคนขึ้นไปสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองปลุกระดมให้ประชาชนกระด้างกระเดื่องสร้างความวุ่นวายในประเทศและฝ่าฝืนพระราชกำหนดบริหารราชการในภาวะฉุกเฉิน ผมเนี่ยโดนรถชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขาหักนะครับ เบ้าสะโพกแตกนะครับต้องผ่าตัดใส่เหล็กทั้งสองแห่ง แล้วก็ทำกายภาพบำบัดตลอดมายังเดินไม่สะดวกคือต้องใช้ไม้เท้าเนี่ยเดินโยกเยกพอได้แต่ก็พยายามเดินออกกำลังกายเพื่อให้เบ้าสะโพกที่หินปูนมันเกาะอยู่เนี่ยได้เคลื่อนไหวบ้าง ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีคำพิพากษาออกมาแล้ว ผมก็รอวันที่ลูกชายจะขับรถไปส่งที่อำเภอหลังสวน ตอนเช้ามืดประมาณตีห้าทุกวันเนี่ยผมจะพยายามไปเดินออกกำลังกายในสวนเจ็ดสิบสองพรรษาซึ่งเป็นสวนสาธารณะประจำหมู่บ้านที่มีผู้อาศัยในประชานิเวศสามเนี่ยออกมาวิ่งออกมาเดินออกกำลังกายกันตอนเช้ามืดบางคนก็วิ่งบางคนก็เดินเดี่ยวๆแล้วก็มีผู้สูงวัยส่วนใหญ่จะเดินกันเป็นกลุ่ม ห้าหก คนบ้างสิบคนบ้าง ในขณะเดินออกกำลังกาย ก็เป็นกลุ่มที่คุยกันในเรื่องต่างๆนานาไปแต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งครับ มักจะคุยกันเรื่องการบ้านการเมือง ผมเริ่มสนใจฟังเมื่อได้ยินเสียงพูดมาจากข้างหลังว่า มันเอาเงินภาษีของเรามาแจกเท่านั้นเลย เอาเงินของมันมาแจกที่ไหนเรา ผมก็เลยคิดว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะพูดกันถึงเรื่องของนโยบายแจกเงินดิจิตัลของรัฐบาลเพื่อไทยหรือเปล่า แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงพูดออกมาว่าตั้งแต่ไอ้จุดๆๆเป็นนายกเนี่ยมันไม่เคยพูดเรื่องยาเสพติดเลย แล้วคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็เดินผ่านไป ผมก็บอกกับตัวเองนะครับว่าไม่เป็นไรเอาไว้รอบต่อไปเนี่ยค่อย ตั้งใจฟังเสียงคนกลุ่มนั้นเขาคุยกัน ปกติเนี่ยนะครับคนที่มาออกกำลังกายก็จะเดินวนอยู่ในสนามที่มีลู่ทางเดินเป็นวงรีนะครับ มีความยาวประมาณสักสี่ร้อยเมตร สามถึงห้ารอบแล้วก็เป็นอย่างที่คาดหมายกันจริงๆสวกลุ่มนั้นหรือว่าสูงวัยกลุ่มนั้น ยังคงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนโยบายการแจกเงินดิจิตัลของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย บางคนนี่ใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปจนไม่สามารถจะนำมาเผยแพร่ต่อไปได้นะครับ แต่พอที่จะสรุปใจความได้ว่านโยบายการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย จะทำให้ประเทศชาติชิบหายนะครับ ประเทศไทยต้องเป็นหนี้ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานส่วนเรื่องยาเสพติดนั้น ผมจับใจความจากคนออกกำลังกายกลุ่มนั้นได้ความว่านโยบายให้ผู้ครอบครองยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดถือเป็นผู้ป่วยเนี่ย ทำให้ชิบหายได้เช่นเดียวกันเพราะมันทำให้มีคนเสพคนขายรายย่อยเพิ่มมากขึ้น ผมก็ประเมินจากการสนทนากันแบบสบายๆระหว่างการออกกำลังกายของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งในสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะครับ ประเมินดูแล้วเนี่ยผมมั่นใจ และผมฟันธงได้เลยนะครับว่านโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยที่ใช้ในการหาเสียงว่าจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ให้กับคนไทยที่มีอายุตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปทุกคนซึ่งประมาณการ ระหว่างหาเสียงเลือกตั้งว่าอาจจะต้องใช้เงินถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ย ไม่มีทางทำได้หรอกครับ เพราะมันเป็นนโยบายที่เปิดทางให้โกงกันได้หลายช่องทางเหลือเกิน แถมยังจะเป็นการสร้างหนี้ครั้งมโหฬารให้กับประเทศไทย ซึ่งนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยถูกทักท้วงโดนต่อต้านจากสถาบันทุกสถาบันไล่มาตั้งแต่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย นักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ตลอดจนองค์กรอิสระคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือแม้แต่หน่วยงานที่ให้คำปรึกษาทางกฎหมายกับรัฐบาล คณะกรรมการกฤษฎีกาก็เตือนนะครับว่าระวังนะครับจะผิดกฎหมายวินัยการเงินการคลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมได้ยินเสียงวิจารณ์เสียงคัดค้านเสียงด่าทออย่างหยาบคายของแฟนพันธุ์แท้จากพรรคเพื่อไทย ผมเลยฟันธงได้เลยนะครับว่านโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไม่มีวันหรอกครับที่จะนำไปใช้ในทางปฏิบัติได้ ไม่ว่านายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินจะดื้อรั้นไปกดดันธนาคารแห่งประเทศไทยให้ลดดอกเบี้ยอย่างไรและกดดันธนาคารแห่งประเทศไทยให้สนับสนุนนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต ถึงกับพูดเปรียบเปรยผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยว่านั่งอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วก็เรียกร้องให้ลงมาสัมผัสความจริงจากชาวบ้านบ้างด้วยวาทกรรมที่บอกว่าลองให้มือเปื้อนดินตีนเปื้อนโคลนดูบ้าง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคำพูดวลีนี้ต้องใช้กับนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่ใส่ถุงเท้าหลากสีตลอดเวลาซึ่งไม่มีวันหรอกครับที่ตีนของนายเศรษฐาเนี่ยจะเปื้อนโคลนได้ ส่วนมือของนายเศรษฐาที่คุ้นเคยกับการเซ็นสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่เกิดมาจนอายุหกสิบกว่าปีไม่มีวันไหนเลยที่มือของนายเศรษฐาได้เปื้อนดินโคลนหรอกไม่มีหรอกครับ อาจจะพูดได้ว่านายเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่รู้จักประเทศไทย รู้ซึ้งถึงปัญหาที่ซับซ้อนของประเทศไทยน้อยกว่านายกรัฐมนตรีทั้ง ยี่สิบเก้า คนที่ผ่านมา มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับที่นายเศรษฐาทำมากกว่านายกรัฐมนตรีทุกคนคือการคารวะยกย่องศรัทธานักโทษในความผิดข้อหาคอร์รัปชัน ในขณะที่นักโทษคนนั้นยังไม่พ้นโทษ เนื่องจากไม่รู้ซึ้ง ถึงความซับซ้อนของปัญหาและบริบทของสังคมการเมืองไทย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่นำโดยนายเศรษฐาจึงไม่สามารถที่จะนำเอานโยบาย ที่เป็นสัญญาประชาคมเนี่ยมาใช้ปฏิบัติได้แม้แต่เรื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรือธงคือการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต นโยบายค่าแรงวันละหกร้อยบาท นโยบายจบปริญญาตรีได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือแม้แต่นโยบายเร่งด่วนทางการเมืองเนื่องจากว่าตอนหาเสียงเนี่ยพรรคเพื่อไทยบอกว่าเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลวันไหนจะนำเรื่องแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญใหม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีตั้งแต่การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยยังมีนโยบายปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สองลุงคือลุงป้อมกับลุงตู่ที่แพทองธารชินวัตรลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนายทักษิณเนี่ยซึ่งได้รับการสถาปนาให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเคยแหกปากตะโกนเอาไว้นะครับ ว่าเอาลุงกลับไปเพื่อไทยมาแล้วเอาลุงกลับไปเลี้ยงหลานลุงโทนี่จะได้กลับมาเลี้ยงหลานบ้างมีลุงไม่มีเราไม่มีลุงคนไทยร่ำรวยกับทุกคนเอาลุงออกไปเพื่อไทยมาแล้ว ตะโกนเอาไว้อย่างนี้แหละครับ และสุดท้ายเป็นยังไงครับ สุดท้ายก็ต้องไปไหว้วานให้สวหรือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ช่วยยกมือสนับสนุนให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงในจำนวนนี้มีพลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายของพลเอกประยุทธ์ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเกลียดเข้าไส้รวมอยู่ด้วยนะครับ แล้วหลังจากที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาก็ไปกราบขอบคุณนายกรัฐมนตรีรักษาการถึงทำเนียบรัฐบาล สุดท้ายพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐที่นำโดยสองลุงก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจึงสรุปได้ว่าพรรคเพื่อไทยที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่สามารถที่จะนำเอานโยบายที่ใช้ในการหาเสียงซึ่งเป็นสัญญาประชาคมเนี่ยเอาไปปฏิบัติได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว แถมในทางตรงกันข้ามที่หัวหน้าพรรค เคยแหกปากตะโกนว่าไม่มีลุงคนไทยร่ำรวยไปด้วยกัน และความจริงวันนี้เนี่ยคนไทยจนลงไปกว่าเดิมนะครับนี่เป็นข้อมูลจากสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบ่งชี้เอาไว้ ข้อมูลเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ หนี้ครัวเรือนไทย ปัญหา ระดับวาระแห่งชาติที่ยังยืดเยื้อคาราคาซังมาแรมปี โดยตัวเลขหนี้ครัวเรือนณปัจจุบันเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับวิกฤตคือมากกว่าร้อยละแปดสิบของ จี ดี พี แต่อยู่ที่ระดับร้อยละ เก้าสิบจุดหก ต่อ จี ดี พี ในไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเมื่อลงลึกในรายละเอียดเนี่ยจะพบว่าคนไทยหนึ่งในสามมีหนี้และสัดส่วนคนที่มีหนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆคุณสุทินบอกว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยเรียกร้องกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยลดดอกเบี้ยนโยบายแล้วรัฐบาลก็แหกปากตะโกนอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยแหละครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยวิกฤตแล้วอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้ครับ